ไป อันนั้นไปใกล้ๆบ้าน
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
กล
สกลนครอยู่สวนอะไร
เรียง
สวนทุเรียนอ่ะพูดดีๆ
พริก
เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ลูก <laughs> เนื้อที่8ไร่ แต่ปลูกจริงๆประมาณ6ไร่กว่า
ที่อร่อยไหม
ใช้ ปลูกไปประมาณกี่ต้นกี่นะ160ต้นเหรอ ก็มีพันธุ์อะไรบ้างนะ
หมอนทอง
นั่นอะไรอีก
ก้านยาว
นั่นอะไรอีก
กระจิบ
นั่นอะไรอีก
มูซานคิง
โอเค มีมูลสารคิง มีกระจิบ มีก้านยาว มีหมอนทอง นี่นะครับ
กินพริกไหม
เนื้อที่8ไร่ เราให้ดู
แม่นี่อะไรอ่ะ
เสาหลักเมือง
มั่วนี่ก็อย่ามั่ว
เสาหลักสวน
พริกไหม
อากาศหนาวมาก
อร่อยนะ
บ่เอาไปหันดีที่สุดแต่นี่
บอเสียให้ซอยออกจังหน่อยน่ะแม่
เห็นบ่เอาโล่งเลยนี่ถ้าลมมาที่จังทำมาเบื้องต้นวันนี้ นั่นไปหมด
เอ้า
นี่ยังปลูกไอ้นั่นนะ
บัดที่นี่
พ่อจะมาปลูกกัน
เนี่ย
ไม่สักให้นะ ริมโน่น
ปลูกเหรอ ปลูกเหรอมันเป็นสิบ่ไก่เขาบอก
ริมมันใกล้แน่กะยามันแล้วห่างจากเม็ด2 เม็ด
มันสิบ่เบียดต้นทุเรียนบ่
บ่เบียดแน่กะมันเป็นไม้กันล่ม
มันสิบ่ทับต้น
ปลูกที่พร้อมปลูก2 เม็ด2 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 เม็ดเลย เง่าไปสุดเลย
เอา
ฮะ เออ ไม่จะปลูกแค่2 เม็ดนี่
ถ้าเป็นไม้สักเอา
มันจะอาจจะเสียนิดหน่อยทุเรียนอ่ะแต่มันก็ยังอาศัยร่มเงากันนะ ทุเรียนมันต้องทุเรียนต้องการห่มอยู่พร้อม
อันเพราะว่าข้าเจ้าว่าจังสี่ข่อยก็ลืมเอามาว่ะ อันต้นหมากนะแม่ ต้องปลูกด้วยพอต้นหมาก
โอ้ยปลูกไปยัง
เขาว่ามันแก่กันจ้ะ
แก่
อันพืชศัตรูที่สิมากินนั่น สิมากินต้นทุเรียนนี่ไหมมันเหม็นดอกหมาก
เออโอเคแต่ปลูก
เออ
ปลูกข้างๆกันเลยน้ำกลางมัน
เอาไปน้ำริมเลยทางพุ่นอ่ะ
บ่ปลูกทั้ง
ตอนนี้อยู่สวน ทุเรียน ที่เทือกเขาภูพาน บายน้องดีว่า เนื้อที่อยู่ประมาณที่8ไร่นะครับตาม รั้ว
800 ไร่
8ไร่ <laughs> เอาเลขศูนย์ออก2ตัว <laughs> เหลือ 8 ไร่
800 ไร่ที่ของคนอื่น
แต่ว่า
น้อย
ปลูกเป็นจริงๆประมาณ6ไร่เนาะ
มีเนื้อที่800 ไร่แต่เป็นของคนอื่นนะ ของเรามีทั้งหมด8 ไร่ถ้วน
8ไร่
ใครปลูกเนี่ย จริงเหรอ
นี่พันธุ์อะไรนะ
เป็น
นี่พันธุ์อะไรนะ
น้อย
ไม่รู้อันเนี้ย
รัดนะ
หมอนทองหรือเปล่า
จะรับทำไม จะรับจะเลิฟทำไม ฮะ จะรับจะเลิฟกันทำไม
เจ็บ
น้ำไหลไฟดับ
น้ำมาปลากินมด
น้ำลดมดตายหมด
น้ำไหลปลาตายเลย
ค้ำไว้แล้วค้ำยังไงเนี่ย ค้ำไว้แล้วเอาอะไร เขาค้ำอย่างนี้เหรอเธอ
ไม่รู้ ใช่มั้ง
เออเขาค้ำอย่างนี้เหรอ
โอเคนะครับ นั้นแค่นี้ก่อน พี่ว่าหันมาหน่อยลูก บ๊ายบาย